ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร ร้านที่จะมาสอนให้ทำในวันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมครับ เวลาเราออกครัวคุณต๋อยยกทัพแต่ละครั้ง เรามีร้านค้าไปแล้วแต่ ส่วนใหญ่ประมาณ 60-80 ร้านขึ้นไป
ครับ
ที่ไปร่วมงานกัน ท่านครับเรามีร้านค้าของเราเนี่ย ตอนนี้โดยท่านไป search ดูเองก็ได้ไม่ได้คุย เอาเฉพาะที่ร่วมงานกับเราจริง ๆ ประมาณ 4,000 ล้าน อย่างน้อยนะครับนี่อย่างน้อยไม่ได้นับที่ว่าไปไม่กินถือว่าผิดไปตามจังหวัดต่าง ๆ อะไรอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเรามีร้านทั้งหมดเนี่ยมากมายขนาดนั้น แต่เราต้องใช้ร้านที่ไปออกครัวคุณต๋อยยกทัพเนี่ยประมาณ 80 ล้าน
80 ล้าน
ท่านคิดไหมครับว่าเราต้องเลือกขนาดไหนคัดขนาดไหน นี่เป็นหนึ่งในร้านที่เราคัดและเราเลือกด้วยความภาคภูมิใจร้านนี้ชื่อ Royal Crown Bakery เพราะร้านนี้เป็นร้านซึ่งทำเบเกอรี่ซึ่งมีความเก่าแก่มากๆเบเกอรี่ที่ท่านเห็นอยู่อย่างนี้เป็นเบเกอรี่แบบไทยๆโบราณที่เราเคยเห็น ซึ่งไม่ใช่เบเกอรี่สวยๆแบบสมัยใหม่
อันนี้คุ้นตามากเป็นเบเกอรี่คุ้นตา
ใช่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  แต่ขอโทษครับประวัติศาสตร์ร้านนี้ 60 กว่าปีแล้วครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เมื่อวานเพิ่งมาหัดทำเบเกอรี่แล้วออกรายการเราร้านนี้ 60 กว่าปี ไม่ใช่น้อยๆครับ เวลาในการทำเวลาในความตั้งใจของพวกเขา วันนี้เขามารายการเราที่จะมาสอนคือเค้กกาแฟ
ครับ
คนกำลังนิยมเค้กกาแฟเอ๊ะแล้วทำกันยังไงถึงจะอร่อย ดูวิธีทำเค้กกาแฟครีมเนยสดของเขาสิ
ครับ
ว่ามันแตกต่างไหมหรือเหมือนอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณประกิตหออัมพวันวงศ์จากร้าน Royal Crown Bakery ครับ
พี่ไปครับ พี่ไปสวัสดีครับ
พี่ไฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไปเชิญครับไปสวัสดีไป ร้านกี่ปีแล้วจริง ๆ ทั้งหมด
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ก็ประมาณเกือบเกือบ60 ปีครับ
60 ปี
ครับผม
ใช่ไหมแล้วไล่จากคุณปู่มาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นรุ่นคุณพ่อครับ
คุณพ่อแล้วมาถึงเรา
ครับผม ใช่ครับ
เรามีคนรับต่อไหม
ตอนนี้ยังครับแต่ว่า
เราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
43แล้วครับ
43มีลูกไหม
ยังครับ
ทำไมอ่ะ ไปทำอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
ทำเค้กครับ
ฮะอ๋อ
ทำขนมเค้ก
เขา
ทำเค้ก
ครับ
ทำเค้กอยู่
จะไปทำเค้ก ฉันถามเธอจริงๆก็60 ปีถามจริงในฐานะคนเป็นคนทำเค้กเธอภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ
ร้านอยู่ที่ไหน Royal Crown Bakery ตัวร้านจริงๆอยู่ที่ไหน
มีสองสาขานะครับสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่ถนนจันทร์ซอย27ครับ
ถนนจันทร์ซอย
แล้วก็
27
ครับผมแล้วก็อยุธยาครับอยู่ที่อำเภอเมืองเลย
อยู่ที่อำเภอเมืองอยุธยาเลย2 ร้านด้วยกัน
ครับผม ครับผม
นะครับ มันเป็นภาคภูมิใจนะท่านผู้ชม
โอ้โหคนที่
ถ้าได้นึกย้อนกลับไปเลยว่า60 ปีคนทำเค้กอ่ะคนทำเค้ก60 ปีอ่ะ
เมื่อ60 ปีที่แล้ว
มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้
แล้วมันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือได้เท่าปัจจุบันด้วย
สมัยก่อนตีแป้งไม่ได้ใช้เครื่องนะมือทั้งนั้นใช่ไหมตึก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 ตีไข่ตีอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ที่ร้านขายเค้กทั้งหมดเนี่ยกี่ชนิด
ร้านทั้งหมดมี40-50 ชนิดเลยครับ
ใช่ไหมต่อวันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อวันเราเริ่มขายกี่โมงเปิด
ร้านเปิด10 โมงครับถึง
10 โมง
4 ทุ่มเลยครับ
ถึง4 ทุ่ม
ครับผม
นึกถึงนะเวลาที่ไปฝรั่งเศสเวลาที่ไปอิตาลีอะไรจำได้ไหมเราก็ไปตอนเช้าๆแล้วก็ไปดูเขาเปิดร้านกันใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าเขาขายแต่เค้กไม่ได้ขายเบเกอรี่ไม่ได้ขายขนมปังใช่ไหม
โอ้ใช่ ใช่
ไม่ได้ขายขนมปังมีขนม
ไม่ได้ขาย
โอ้เหรอ
เค้กเลย
ถ้าเป็นร้านเบเกอรี่ร้านขนมปังเมืองนอกมันต้องเปิดเช้าตรู่เลย6 โมง7
ใช่ใช่ใช่
โมงมันเปิดแล้วแต่พอเป็นร้านเค้กก็เปิดประมาณนี้9 โมง 10 โมง แต่วันนี้เขามาสอนเราทำเค้กกาแฟครีมเนยสด แบบนี้ครับ นี่ครับ Royal Crown Bakery นี่สาขาที่ไหนครับ
ถนนจันทร์27ครับ
ครับถนนจันทร์27นะครับนี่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 ครับ นี่นะครับ เห็นแล้วมันภูมิใจครับ เริ่มต้นครับ
ครับแป้งสาลีครับ125 กรัมครับใส่ผงฟู1ช้อนชาวานิลาผง1ช้อนชานะครับแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับ
ครับ ครับ
ร่อนแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้
ผสมให้เข้ากันร่อนแล้วพักไว้
ไข่ไก่ครับเบอร์2
ครับ
5 ใบนะครับใส่โถตีได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ170 กรัม
ครับ
แล้วก็เข้าเครื่องตีเปิดความเร็วสูงสุดนะครับ ผ่านไปประมาณสัก2 นาทีนะครับแล้วก็ใส่ผงกาแฟนะครับลงไป1ช้อนชาครับ
ครับใส่ผงกาแฟ1ช้อนชา
หลังจากนั้นก็ตีต่ออีกประมาณสัก5 นาทีครับจนส่วนผสมขึ้นฟูเต็มที่ครับแล้วปรับเป็นเกียร์ช้าลงครับค่อยๆใส่แป้งที่เราเตรียมเอาไว้
อ๋อให้มันช้าลง
แล้วก็ตามด้วยเนยสดนะครับ100 กรัมนะครับ
เนยละลาย
เนยสดละลายใช่ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำส่วนผสมที่ได้นะครับเตรียมมาใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ถาดไซส์ 11 คูณ 15 คูณ 1 นิ้วนะครับทาน้ำมันแล้วก็ปูกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเตรียมตัวเข้าเตาอบได้เลยครับ ไฟ170นะครับไฟบนล่างครับอบประมาณ15
ครับ
นาทีครับ
ครับ
หลังจากผ่านไปตัวขนมสุกแล้วนะครับก็นำออกจากเตามาพักใส่ตะแกรงไว้ครับรอให้เย็น
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตกแต่งเนื้อเค้กให้สวยงามนะครับ
อันนี้คุณต้องใส่กระดาษทำไมอ่ะ เพื่ออะไรให้มันอยู่รูปเหรอ
เวลาตัดมันก็จะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อเวลาตัดนี่อ๋อไปตัดบนกระดาษไม่งั้นมันจะแตกยุ่ยโอเคครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ส่วนของครีมกาแฟนะครับเตรียมน้ำร้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงกาแฟ1ช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำร้อน ครับ
คนให้เข้ากันดีแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนครีมก็ใส่เนยขาว200 กรัมครับไอซิ่ง400 กรัมนะครับเข้าเครื่องตีเลยครับเปิดความเร็วปานกลางเกลืออีกครึ่งช้อนชานะครับ ตีไปสักพักหนึ่งนะครับก็ใส่เนยสดที่เราเตรียมไว้นะครับเนยสดเค็มนะครับ800 กรัม ค่อยๆใส่จนเนยสดหมดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ตีต่ออีกประมาณ10
ครับ
นาทีครับ
ครับ
แล้วก็ปรับเป็นความเร็วต่ำนะครับตีต่ออีกประมาณ5 นาทีพอเนียนได้ที่นะครับค่อยๆใส่น้ำกาแฟที่เราเตรียมไว้นะครับ
อืม อืม
ครับผมหลังจากนั้นก็เอามาปาดเนื้อใส่เนื้อเค้กได้เลยครับ
หน้าเค้กเลย
200 กรัมนะครับ
ถ้าไม่กิน
แล้วก็ปาดให้เรียบนะครับ แล้วก็มาแบ่งตามขนาดที่เราต้องการครับ แล้วก็ใส่ครีมกาแฟนะครับสำหรับตกแต่งบีบครีมกาแฟ ตกแต่งด้วยอัลมอนด์นะครับอัลมอนด์สไลด์ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพครับ ครับผม
เป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ครับเรียบร้อยครับ
เค้กกาแฟครีมเนยสดครับ ท่านผู้ชมเวลาเห็นอย่างนี้ท่านจะเห็นเลยใช่ไหมวิธีการทำสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันอย่างไร สมัยนี้ที่แตกต่างอย่างนี้คือมันมีเครื่องตีเท่านั้นเองสมัยก่อนเนี่ยมือล้วนๆนะฮะรุ่นปู่รุ่นพ่อนะฮะ
ครับผม
ไปตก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 ใช้มือทั้งนั้นนะกล้ามใหญ่กันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ เนื้อเค้กกาแฟสมัยใหม่นี่นะครับมันรวมหมดนะมันตีใส่สารช่วยฟูนะฮะความชุ่มชื้นของมันก็จะลดลง
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหม แต่พอเป็นสูตรโบราณสูตรแบบของเขาเขาไม่ใส่สารเสริมเห็นไหมครับไม่ใส่สารเสริมอะไรเลยแล้วแยกตีไข่กับน้ำตาลก่อนใส่แป้งทีหลังทำให้ขนมเนี่ยมันนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้ง มันเป็นความสำคัญจริงๆนะครับในการทำต่างๆแต่กระบวนการสำคัญแบบนี้มันทำให้เป็นอุตสาหกรรมไม่ได้ มันใช้เวลามากมันใช้ความ
อืม
มานะยากหน่อยเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นแบบชนิดที่เรียกกันว่า homemade นี่เองถูกไหม
ใช่ครับ
เห็นไหม เอ๊ะอาเก่งพอจะไปอยู่ร้านเธอได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับคุณอาต้องอยู่ที่นี่อาต้องอยู่ที่นี่กับเราเพื่อ
เหรอ อ๋อเหรอจริงป่ะ
ชิมต่อไปเรื่อยๆมันชุ่มชื้นจริงๆนะคุณผู้ชมการทานเค้กที่เราคุ้นตาตั้งแต่เด็กๆส่วนใหญ่เวลาเรากัดเข้าไปครับตัวเนื้อเค้กก่อนนะมันจะแห้งและหายไปเลยมันจะทำให้เราติดคอและเคี้ยวไม่ค่อยสนุกอันนี้มันมีความนิ่มของมันมันมีกลิ่นกาแฟที่กำลังพอดีและหอมลอยๆขึ้นมาแตะจมูกอ่ะพอกินปุ๊บตามันจะว้าวๆนิดเพราะว่าจังหวะที่ช้อนมันกดเข้าไปคือมันนิ่มตั้งแต่บนสุดไปจนถึงล่างสุดแล้วเขาไม่ได้หนามากจนทำให้เรารู้สึกว่า
อ่ะคุณทานแล้วเป็นไง
หนึ่งคำมันยากเหลือเกินอันนี้มันพอดีมากสำหรับผมนะผมชอบมากอันเนี้ยนี่คือเค้กกาแฟครีมเนยสดของร้าน Royal Crown Bakery ครับ
คือต้องบอกว่าอย่างที่พี่อ้ออธิบายถูกต้อง คือบางทีบางครั้งบางร้านหรือบางคนก็จะทำขนมปังหนาไปเพราะขนมปังหนาเนี่ยพอมาใส่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น
เค้กไม่ใช่ขนมปังเค้กทานโทษขอแก้
เนื้อเค้ก
ส่วนที่เป็นเค้กหนาไป
ส่วนที่เป็นเค้กบางร้านนะฮะทำในส่วนที่เป็นเค้กเนี่ยหนาไปมันก็จะรู้สึกว่า มันเนื้อเค้กมันเยอะไปอะนะฮะพอเนื้อเค้กเยอะไปกับหน้ามันก็ไม่ balance กันบางทีก็แบบกลืนก็ไม่เข้าบางทีมันก็แบบ เข้าใจใช่ไหมพอเนื้อเค้กเยอะเราก็อยากกินหน้านะครับบางร้านก็เนื้อเค้กบางบางหน้าหนามาก แต่ร้านเนี้ยมันดูสมส่วนนะครับคือถ้าเป็นคนนี้ก็ดู smart น่าดู นะครับเพราะฉะนั้น หนูเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยอินกับกาแฟต้องบอกก่อนนะหนูเป็นคนไม่ได้ดื่มกาแฟแต่หนูเป็นคนชอบดมกลิ่นนะฮะ
ใช่
พอหอมนะครับพอความหอมพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า ไม่ได้หวานมากนะครับไม่ได้หวานมากจิบกับกาแฟอย่างที่อาเคยกินหรือว่ากับชาก็ได้หนูว่าอร่อยลงตัวนะครับ Royal Crown Bakery ครับกับเมนูเค้กกาแฟครีมเนยสด ถึงไม่ชอบกาแฟแต่ก็ต้องให้กาแฟครับรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่ไปด้วย
อร่อยพี่ไป
กาแฟที่ใส่ลงไปนี่ผมพูดตรงๆยิ่งท่านรวยเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเท่านั้นกาแฟที่ใส่ลงไปทั้งหมดถ้ายิ่งกาแฟดีเท่าไหร่สดเท่าไหร่เค้กจะยิ่งหอมเท่านั้น ยิ่งดีเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูก ยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งเกรดดีเท่าไหร่ก็ตามยิ่งสดเท่าไหร่ก็ตามกาแฟยิ่งหอมยิ่งขึ้นไปกว่านั้นมันจะเข้มข้นแล้วมันจะหอมมากและสำคัญที่สุดเนยที่ใช้ถ้าท่านใช้เนยสดเค็มแท้ มันจะไม่มีไขมันอิ่มตัวมันจะหอมกว่า แล้วมันจะติดลิ้นขึ้นจมูกที่สำคัญที่สุดที่อ้อพูดวันนี้ที่เขาพูดแล้วเขาชิมแล้วเขาผมนับถือคุณจริงๆวันนี้
ขอบคุณมากครับอา
ผมให้คะแนนคุณเลย ท่านผู้ชมคงเคยกินเค้กที่กินเข้าไปแล้วกว่าจะกลืนได้ มันใช้เวลาพอสมควรต้องใช้น้ำลายช่วยเยอะๆมันนานจนคิดว่านั่นคือเค้ก
ครับ
ไม่ใช่ครับเค้กต้องกินอย่างนี้ครับมันไม่มีอย่างนั้นมันละลายในปากแล้วมันละลายเราไปได้ นี่เค้กของเขา เขานั่งยืนหน้านิ่งๆอยู่นี่เพราะใส่หน้ากากนะครับถ้าไม่ใส่ปากนี่คงเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ
เขาเป็นคนสุขุมเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ไม่ใช่ครับมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับยืนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
พี่ไปรู้พี่
ดูตาก็ดู
ไอ้
ไปรู้ครับ
เขายิ้มอยู่
รู้เรื่องไหมไบร์ทรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
รู้นะลูก
รู้ครับ
รู้ครับเนี่ย มันน่าภูมิใจจริงๆท่านผู้ชมถ้าคนอย่างเงี้ยจะสืบสานต่อไปได้ ของ Royal Crown Bakery
ครับ
ขอบคุณคุณประกิตครับขอบคุณ Royal Crown Bakery ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอดถ้าอยากเจอเขาไปเจอได้เลยร้านเขาบอกไปแล้ว2แห่ง
ใช่ครับ
ที่อยุธยาก็มีกรุงเทพก็ที่ตรอกจันทร์
ถนนจันทร์
ตอกจันสะพาน
ใช่
ใช่
สามครับ
แล้วถ้าเกิด ไปงานครัวคุณต๋อยยกทัพก็เจอเขาได้
เจอได้แน่นอนครับทุกงาน
ได้แน่นอนทุกงานท่านผู้ชมฮะนี่คือประวัติศาสตร์เราเอามาให้ท่านลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันมีวิธีแช่เครื่องดื่มให้มันเย็นเร็วขึ้นเชิญ
ชุบน้ำจนชุ่มจากนั้นค่อยนำมาห่อขวดหรือว่ากระป๋องเครื่องดื่มทิ้งไว้ประมาณ 2-5 นาทีครับคุณผู้ชมคุณจะได้เครื่องดื่มที่เย็นเจี๊ยบทันใจเลยครับ
ใช่มักจะมีไข่เยี่ยวม้าไส้ไข่เค็มครับ
คุณผู้ชมอันนี้ Amazing สำหรับหนูมาก
กลิ่นของไข่เยี่ยวม้ามันเบาลงเยอะเลยครับแล้วก็ตัวไข่ขาวมันหนึบนะ
ใช่
มันเป็นความแตกต่างจริงท่านผู้ชม
บอกเลยว่าอร่อยมาก
พาไปไหนไม่ได้
เพราะ
ทำไมอ่ะมันจะชวนผมตลอด
ครับ ครับครับครับ
อ๋อ